ย้อนเจ้าน่าฮักอ้ายจึงได้ทักทุกแลงเช้า คันผู้ฮ้ายคือเมียเก่า จักสิเว้ากับเจ้าเฮ็ดหยัง เมียเก่าของอ้ายขี้ฮ้ายขี้ฮ้ายนอนกะโกนดัง ยามเพิ่นอยากได้อิหยังขัดเอาคือจั่งเด็กน้อย ป.4 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chef sawat ครับ มื้อนี้ Chef sawat ได้เดินทางมาเที่ยวงานสงกรานต์วัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีเมืองแลงแคสเตอร์ แคลิฟอร์เนีย ติดตามไปเบิ่งนำกันครับว่าในงานสิมีอิหยังที่น่าสนใจครับ ติดตามชมครับ วัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีตั้งอยู่เมืองแลงแคสเตอร์ครับ บริเวณรอบๆ ก็เป็นกึ่งทะเลทรายครับ ตั้งอยู่เดี่ยวๆ ครับ แถวนี้บ่ค่อยมีเมืองครับ นี่คือวัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีเมืองแลงแคสเตอร์ แคลิฟอร์เนีย ช่วงนี้ยังเป็นตอนเช้าอยู่ ก็คนก็ยังบ่มีมาหลายครับ แต่เดี๋ยวนี้คนกำลังทยอยมาเรื่อยๆ
ขวาไปก็จะเป็นการละเล่นของทางวัด เป็นการกุศลที่ให้คนทั้งหลายทั้งปวงได้มามีความสนุกสุขสันต์กันในโอกาสเทศกาลวันสงกรานต์ แล้วก็ <coughs> มีญาติโยมจะมาขับร้องบรรเลงเพลงสงกรานต์ ตลอดถึงการรำถวายครู รำถวายในการที่นาฏศิลป์ครูของเราคือสิ่งหนึ่งที่เราได้กระทำกตัญญูกตเวที ได้แสดงออกในโอกาสที่สามารถทำได้ แล้วก็บันทึกภาพนี้ไว้ถ่ายทอดสู่ความทรงจำของอนุชนลูกหลานของเรา เพราะว่าการรักษาส่งต่ออยู่ในมือของเราแล้วนี่ เราก็คงจะทำให้เต็มที่ เราทำให้เต็มที่ แล้วก็เมื่อวานนี้ในการจัดอาหารโรงทานนะตั้งเต็นท์ไปทางฝั่งโน้นนะก็ทำให้คนเดินทางไปไม่ถึงก็ ไม่ได้ขัดข้องนะก็คือว่าเห็นพ้องต้องกันว่าตรงนี้อยากจะให้มีมารวมไว้ตรงนี้ก็ให้เป็นความคิดเดียวกันนะแล้วก็พอมันเข้าลู่ทางเดียวกันแล้วก็คือว่าให้ จัดการนะไป ในแนวทางเดียวกันนะทีนี้ก็รู้สึกอบอุ่นเห็นไหมเป็นงานใหญ่เลยไม่ว่าจะเป็น <coughs> คนมากคนน้อยก็ดูหนาตาแล้วก็บรรยากาศของงานนี่ก็ดูคึกคักนะ ม่วนซื่นหรรษาอยู่ในบริเวณนี้เลยนะ ไปนั่งตรงไหนก็ไม่เงียบนะนั่งตรงไหนก็ไม่เหงามีความ สุขสันต์หรรษาไปด้วยกันนะ
นี่คือด้านหน้าของ พระประธาน วัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีครับ คือด้านหน้าวัดพระธาตุทุ่งเศรษฐี ด้านหน้าก็จะเป็น แบบนี้ครับ ช่วงนี้ยังเป็นตอนเช้าอยู่ว่า ผู้ร่วมงานก็ยัง บ่ค่อยได้เดินทางมาหลายปานใดครับเพราะว่าเป็นตอนเช้าอยู่ Chef sawat ก็มาแต่เช้านิดหน่อยเพราะว่า สิฟ้าวกลับไปทำงานอยู่ครับ เพราะว่าเขางานเที่ยง คนกำลังทยอยมาเรื่อยๆ มื้อนี้ก็ถือว่าลมแฮงครับ นี่คือวัดพระธาตุทุ่งเศรษฐี หม่องที่เพิ่นสิก่อเจดีย์ ก่อเจดีย์ทรายครับ ด้านหลังก็สิเป็นที่ปลูกต้นไม้ครับ นี่ครับ บริเวณเพิ่นสิก่อเจดีย์ทรายครับ ข้างหลังก็สิมีการละเล่นของเด็กน้อยครับ เกียงสไลเดอร์ ด้านหลังของวัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีก็สิ เพิ่นกำลังปลูกต้นไม้ครับ Chef sawat ก็เคยมาปลูกแล้วครับ มาขุดมาปลูก วัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีนี่ Chef sawat มาหลายเทื่อแล้วครับ มาซอยพระอาจารย์ขุดหลุมปลูกต้นไม้ครับ นี่ด้านหลังของวัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีครับ
มาที่จุดเดิน นั่นแหละตรงนั้นน่ะ แล้วก็หลังวัดเลยนะ หลังวัดก็ได้ มันไม่ไกลหลังวัดตรงนี้
มันเหลืออยู่ต้นนึงไง ใช่ เหลืออยู่ต้นนึง เดี๋ยวเอาผ้านั้นไปปู
นี่คือบริเวณจัดงาน
มันไม่มี
วัดพระธาตุ
โอ้ โอเค
ตรงนั้นน่ะมีสายไฟ
มีการละเล่นช่วงประมาณจัก 11 โมงครับ แต่ว่า Chef sawat คงสิบ่ได้บันทึกภาพไว้ครับ ว่าสิฟ้าวกลับไปทำงานครับ
ต่อไป
สถานที่นี่คือเพิ่นสิสอยดาวครับ ของที่มาสอยดาว ด้านหน้าสิมีรูปอินเดียแดงครับ เพราะว่าเพิ่นว่าให้เกียรติอินเดียแดง เพราะว่าอินเดียแดงเป็นสถานที่หม่องสร้างวัดครับ ลมแฮงครับ ลมพัดแรงมากครับ จับไว้ เพราะว่าคันบ่จับไว้นี่เต็นท์สิปลิวครับ ของที่มาจำหน่ายในงานครับ ซุ้มนี้คือซุ้มโรงทานครับ คนก็กำลังทยอยมาเรื่อยๆ คาดว่าอีกบ่โดนคนคงสิเต็มครับ คนไทยก็หลายพอสมควรครับ นี่คือของที่มาขายในงานครับ ตรงนี้คือเขาเจ้าเฮ็ดซุ้มสอยดาวครับ สอยดาวรางวัลก็ได้รางวัลตามที่เพิ่นได้ลงไว้ครับ พวกเป็นกระเป๋า พวกเครื่องใช้ต่างๆ ครับ นี่คือซุ้มสอยดาวครับ ลมก็แฮงพอสมควรครับ
นั่นน่ะ มันมีโต๊ะสั้นอยู่ตรงนั้นนะ เอามาใช้ได้นะ เนี่ยน้องมุกอยู่ไหน น้องมุก
นี่คือบริเวณภายในนอกวัดครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ นี่คือบริเวณรอบๆ วัดครับ เป็นคล้ายๆ กึ่งทะเลทรายครับ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ